ก็ก่อนที่จะเริ่มคลิปอะนะ กด sub กูด้วย
โอเคนะครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆนะครับนะ และแฟนๆ Pokemon Unite นะครับนะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Duelist กัน อีกเช่นเคยนะครับนะกับซีรีส์ Solo The Series นั่นเองนะครับนะ โอเค ก็นะครับนะ อี พี นี้ก็เหมือนเดิมนะครับนะ เราจะมา solo rank กันนะครับ แต่ผมจะเล่นตัวอะไรหรือจะเจออะไรบ้าง ไปชมกันได้เลยครับผม อ่ะ intro มา
Pokemon Unite: Solo the Series
นะครับนะ ก็ก่อนที่เราจะเริ่มเล่นเริ่มเกมกันเนี่ย ก็ขอพูดอะไรสักอย่างนะครับนะ เกี่ยวกับคอนเทนต์ต่อไปนะครับ หลังจากที่ผมขึ้น rank master แล้วนะครับนะ ก็คอนเทนต์ต่อไปนี้นะครับ คือผมเนี่ยได้ไปถามนะครับในกลุ่มมากลุ่มหนึ่งนะครับนะ ก็ผลโหวตก็ได้ออกมาเป็นนะครับคอนเทนต์ต่อไปเนี่ย ที่จะทำนะครับตามคิวเลยก็คือโปเกมอน Heart Gold Soul Silver นะครับนะ ก็เดี๋ยวผมจะเลิกเล่นมาสักหนึ่งภาคแล้วกันนะครับนะ ไม่ก็เล่นมันสองภาคเลยนะครับ แล้วก็คอนเทนต์ต่อไปเนี่ยก็จะเป็นคอนเทนต์ที่แม่งทรมานกูสุดๆแล้วนะครับนั่นก็คือ Five Nights at Freddy นะครับนะ <laughs> คือผมเนี่ยไม่ชอบเกมผีเลยนะครับนะ โอเคเรามาอยู่กันในเกมดีกว่านะครับนะ นอกเรื่องมาเยอะแล้ว อ้าวแล้วใครฟาร์มล่ะเนี่ย ผมฟาร์ม อ้าว อ่า rank Veteran นะครับนะ อย่างที่ผมบอกไป rank Veteran นะครับนะ แปลกประหลาดดี เรามาเล่นลูคาริโอฮะตอนนี้ ตอนแรกผมก็ว่าจะเล่น S Burn นะครับ แต่ว่าตัว Attacker มันเยอะแล้วนะครับ ก็เลยไม่เล่นเนาะ เอ๊ไม่ทันเว้ย ไปดีกว่าฮะ ก็ฝั่งนู้นนะครับ เขาเป็น อืม นกปีศาจกันเหรอ โอเค ส่วน Health Item ของลูคาริโอเนี่ยครับนะ ผมก็ใส่เป็นเอ่อ Scores Shield นะครับ Focus Band แล้วก็ Muscle Band เนาะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ผมว่าผมไม่ได้ดูนะครับ ดูจากสายการเล่นแล้วเนี่ย ผมว่าน่าจะต้องเล่นเอ่อ Extreme Speed นะครับ อ้าว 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 จังหวะนี้เรียบร้อยหมดเลย ดังก่อนครับ แล้วค่อยไปตีกองหมีก็ยังทันนะครับนะ ผลักกลับไป โอเคเราไม่ได้สักตัวเลยโอเคได้ตัวหนึ่งก็จะเล่นสายเอ่อ Extreme Speed ดีหรือเปล่าเดี๋ยวดูก่อน เขาเป็นเกงก้านะครับเดี๋ยวเอา Power Up Punch มาดีกว่านะฮะ เพื่อความแรงขั้นสุดนะครับ เอา Power Up Punch ดีกว่าฝั่งโน้นเนี่ยผมว่า ซี ซี มันไม่ค่อยเยอะนะครับเดี๋ยวเราจะเล่นคู่กับ Close Combat เนาะ มีใครอยู่ในนี้เปล่าไม่มี นี่ Meteor Mash ไปเอออ้าว ผมนี่งงเลยคือ passive เนี่ย passive ของคิวคอนเนี่ยมัน มันแบบมันมันเฟี้ยวอยู่นะแบบอยู่อยู่ดีๆแบบโดนล้าเจ็บเลยผมเนี่ย นี่หัดเทวะ อัดเขาเต็มหน้า smash smash เขาเต็มหน้า โอเคเรามาขโมยคาจินิกาเมะตรงนี้เลยฮะอ้าวไอ้คิดนี่ ดูดูมันคล้ายอ้าวอ้าวอ้าวห้าวห้าว ห้าวอ่ะเรียบร้อยกด Meteor Mash ไม่ติดอีกโอ้โหเซ็งเลย ไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวเรากลับบ้านนะ เรากลับบ้านแล้วเราลงไปเลนล่างเลยนะครับนะ เพื่อที่จะไป แก๊งนะครับนะ บนเนี่ยมีเก็กโคงะไปกับเอ่อคิวคอนแล้วนะครับเดี๋ยวเราลงมารอเลนล่างเลยดีกว่า ขโมยกองพึ่งด้วย มาเพื่อนฟูชิกิโซ โอเคเราได้ Close Combat แล้วฮะ เดี๋ยวเราดักตรงนี้นิดนึง เราก็จัดไป Close Combat อืมเจ็บเจ็บเจ็บ โอเคเราเรียกเพื่อนรวมกลุ่มฮะ เราใส่ Muscle Band มาครับนะไม่ต้องกลัว damage เราแรงมากฮะ เราตีตอนนี้เรา ฟูชิกิบานะนี่มี อยู่ใน move แล้วนะครับนะไม่ต้องกลัวโอเค เราก็มาแก๊งล่างต่อเลย Close Combat อืมต่อยหน้าต่อยหน้า โอเคเดี๋ยวเราให้เกโคงาดังไปเลยเดี๋ยวเราไปฮะ เรากำลังไปเพื่อน รอแป๊บหนึ่ง โอ้ไม่นะอีวาพาเลสเราจะกันไหวหรือเปล่า อืมมัน โดนขัด มาแตก แต่เราก็ต้องแลกด้วยชีวิตของพวกแกทั้งหมดนั่นแหละ <laughs> มันก็จะเล่นแปลกๆหน่อยนะครับนะลูคาริโอคือผมแทบไม่ค่อยได้แตะเลยนะลูคาริโอเนี่ย สักทีสักที อุ๊ยโอ้โหเดี๋ยวมัน มันอย่างนี้นะฮะเอา Close Combat มามันก็เป็นซะอย่างเงี้ย นี่ไง รอจังหวะรอจังหวะ เขาเรียกรอจังหวะเฮ้ย ยิงดีหรือเปล่า ต้องยิงแล้วแหละ อุ้ยมัน โอ้ยอ้อ เมื่อกี้กูเล่นอะไรวะกู โยนโยนไปหนึ่งดอกฮะโยโยนไปหนึ่งดอก <laughs> โยนไปหนึ่งดอกไม่เป็นไรฮะนิดนิดหน่อยหน่อย เราชาร์จง้างไว้ โอ้ combat นี่ไงเราต้องเล็งนิดนึงเรามาบังกระสุนให้ โค้ combat ไม่ทัน ไม่ close combat ไม่ทัน close combat แม่งนานเกิน นี่ห้าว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 จริงๆจูไนเปอร์ โอ้ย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 จะตาย อุ้ยโดน Spirit Shackle ไปอีกหนึ่งทีเจ็บ นี่มาเลยมาเลย โธ่ จูไนเปอร์ เนี่ยตัวบางๆทั้งนั้นแบบนี้เราก็สบาย โอ้ combat ไปเลย ต่อย ปล่อยไปฮะเรามี Muscle Band ครับ มีแต่ Focus Band เด้งเลยเว้ย โอเคเรียบร้อย ก็ดีเหมือนกันฮะเราจะได้ไม่ต้องกลับบ้านเดี๋ยว potion ก็จะรี cooldown แล้ว เจ็บ นี่ต่อยหน้าเรียบร้อยคาเมกแตก โอ้แต่แต้มผมเก็บไม่ได้แล้วอ่ะมันมันตันแล้ว <laughs> ดูสิลิซาดอนนี่ยืนยืนกันไปเลยตรงนั้นเราปล่อยไปเลยก็ได้ โอ้มันตั้งเจ็ดสิบแต้มอ่ะ เดี๋ยวเราจัดการเองเพื่อน อืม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  ร้อย ว่าแต่ทำไมเราอ้อมไปทางนั้นวะเนี่ย หนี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  <laughs> จูเนเปอร์หนีเมื่อกี้ เอ้ย เรามาดักตรงนี้ดีกว่ามั้งเนี่ย มาดักรอกระทืบดีกว่าฮะ เรารอเด็กหลงดีกว่า อืม ไม่ได้ฮะเขาเอา ลีฟสตอร์ว่าอุ้ยเออ โดน Unite เข้าไปเต็มๆแต่ก็ไม่เป็นไรฮะเพราะว่ามันเป็นแผนครับมันเป็นแผนของผมเอง มันเป็นแผนของผมเองนะครับคือคือ fight เนี่ย fight ฟิเซอร์เขาจะได้ไม่มี Unite เออมันเป็นแผนของผมเองนะครับนะผมไม่ได้โยนใครโยนไม่มีนะครับนะ ให้เขาโยนไม่มี <laughs> น่าจะเอา Eject Button มาเอา potion มาไม่ไม่ค่อยได้ใช้เลย อุ้ยอยู่กูได้หมดเลยว่ะ คิงคงได้หมดเลยอ่ะ ทำไมนายเก่งจังอ่ะนายไม่กลับเหรอ นายตายนะ เราจะดูครับเขาจะรอดหรือเปล่าเอ้ยรอดว่ะ กูต้องอ้าวรอดรอดกับผี
The final stretch.
รอดก็แย่แล้ว
You're on fire!
ขู่ขู่ก่อนขู่ก่อนขู่ก่อน เพราะว่าอัพพันนี่มีมีไว้ขู่ อุ้ยโดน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  โอลาสเปียเข้าไปวืด ผมว่าอันติลูคาริโอเนี่ยมันใช้ยากมากเลยนะ มา unite ของลูคาริโอนี่ใช้ยากมากเลยอะ ไอ้เกงก้า อุ้ยอูเกงก้ามันเก็บมันเก็บทันเลยเหรอมันเก็บเสร็จเลยเหรอไม่เป็นไรมากูแลกกับมึงเลยมาเลย เดี๋ยวกูแลกกับมึงเลย จะจะทันหรือเปล่า ผมว่าไม่ทันแน่เลยว่ะ ไม่โคตรโยนเลยอ่ะไอ้ตอนนี้ทำไมกูทำไมวันนี้กูเล่นกากจังวะ เออวันนี้กูเล่นกากจัง แหมแปลกเวลาทีปกติปกติผมว่าทุกวันผมก็เล่นเก่งอะวันนี้กูเล่นกากไงวะ ก็นะครับคลิปนี้อาจจะทำให้คุณผู้ชมบางคนนะหงุดหงิดนะครับ อาจจะทำให้ผู้ชมบางคนหงุดหงิดได้นะฮะ อาจจะมีการรู้สึกอึดอัดบ้างนะครับนะ แม่งกูเล่นอะไรของกูวะเนี่ยวันเนี้ย เราอยู่บ้านแล้ว มาเล่นอะไร มาเลยเพื่อนมาเลยมาเลยคิดว่ามาดังได้ก็มา เรายืนกันบ้านแล้ว คิดว่าดังได้ก็มา คิดว่าดังได้ก็มา เรากันบ้านไม่ไม่ไม่ เฮ้ยโอ้โหเก่งก้าไอ้ห่าเอ้ย ไอ้เก่งก้านี่มันแสบ เราน่าจะชนะ มั้ง ชนะแหละ คุณเชื่อผมเพื่อนร่วมทีมเราโหดขนาดนี้อูเกือบไปอยู่ <laughs> เกือบไป โอ้โหแล้วดูเลขสวยซะด้วยหกสิบหก <laughs> ก็นะครับนะคลิปนี้ก็ชอบอย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์กด subscribe นะครับก็คือแม่งกูเล่นโคตรกากเลยเอาไปว่าช่างมันนะครับนะโอเค ไปพอวาย
ปานาคากูคือปานาคาจากซานดิเอโก กูก็ไม่รู้เหมือนกันว่ากูเป็นตัวอะไร แต่ อย่าลืมติดตามช่อง Duelist ด้วย เข้าใจบอ กูไปแล้ว